ครับ สวัสดีครับ FC ท่านผู้ชม นักสะสมคนชอบเหรียญ ที่ติดตามรับชมช่องผู้ใหญ่ขายเหรียญ ชาแนล คลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็มีเหรียญผลิตผิดพลาด มาให้ท่านผู้ชมได้รับชมเช่นเคย เป็นเหรียญ 1 บาทของในหลวงรัชกาลที่ 10 นะครับ สามเหรียญนี้นะครับ เหรียญไหนจะเป็นเหรียญที่ผลิตผิดพลาด เหรียญไหนที่จะเป็นเหรียญแปลก เหรียญไหนจะเป็นเหรียญปกติ ให้ท่านผู้ชมมาดูกันนะครับ ดูแล้วก็คอมเมนต์เข้ามานะครับ ถ้าท่านคอมเมนต์ถูก ก็แสดงว่าท่านเป็นเซียนนะครับ ดูเหรียญแรกนะครับ การดูนะครับ เราจะให้ดูด้านหลัง ด้านหลังนะครับ เราจะจับ ให้ท่านผู้ชมได้ดูแบบนี้นะครับ พระฉายาลักษณ์ทิ่มลงนะครับ พระบรมฉายาลักษณ์ทิ่มลงแบบนี้นะครับ แล้วก็หมุน หมุนมานะครับ ด้านหน้า ด้านหน้าพระบรมรูปตรงขึ้นแบบนี้ ท่านก็ลองทายดูนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญแบบไหน เป็นเหรียญอะไรนะครับ แต่เป็นชนิด 1 บาทนะครับ ท่านอย่าตอบว่าเหรียญ 1 บาทนะครับ ชนิด 1 บาท เหรียญแรกเป็นเหรียญอะไรนะครับ ต่อมานะครับ เหรียญที่สอง เหรียญที่สองนะครับ ก็เหมือนกัน พระบรมฉายาลักษณ์ทิ่มลงเหมือนกัน แล้วก็หมุน หมุนมาด้านหน้า ด้านหน้าก็พระบรมฉายาลักษณ์ ขออภัยครับ พระบรมรูปนะครับ ด้านหน้าพระบรมรูปทิ่มลง ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ พระบรมฉายาลักษณ์ทิ่มลงด้านหลัง หมุนมาด้านหน้า พระบรมรูปทิ่มลงนะครับ นี่คือเหรียญที่สองนะครับ ท่านก็ลองทายเข้ามาดู เหรียญที่หนึ่ง เหรียญที่สองนะครับ เหรียญที่หนึ่งเป็นแบบไหน เหรียญที่สองเป็นแบบไหนนะครับ ก็มาดูนะครับ เหรียญที่สาม เหรียญสุดท้ายในคลิปนี้นะครับ ก็คือเหรียญนี้เลยนะครับ ก็เหมือนกันนะครับ จับเหมือนกัน พระบรมฉายาลักษณ์ทิ่มลงแล้วก็หมุน หมุนมาด้านหน้า ด้านหน้าก็พระบรมรูป ขวางแบบนี้นะครับ เหรียญนี้ ไม่ต้องบอกก็รู้ ไม่ต้องเฉลยก็รู้ ใครก็ดูออก เหรียญนี้เป็นเหรียญพระเศียรขวางนะครับ เหรียญที่สามเป็นเหรียญพระเศียรขวาง เหรียญที่หนึ่งเหรียญที่สองเหรียญไหนเป็นเหรียญธรรมดา เหรียญไหนเป็นเหรียญแปลก ให้ท่านผู้ชมได้คอมเมนต์เข้ามาสำหรับท่านผู้ชมคอมเมนต์ถูก เราก็จะให้ท่านผู้ชมเป็นเซียนเหรียญสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน พบกันคลิปวิดีโอต่อไปกับช่องผู้ใหญ่ขายเหรียญชาแนล สวัสดีครับ